สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับเดเกอร์จะมาแจกแจงตารางการแข่งขันครับ ยู สิบเก้า ทีมชาติไทยนะครับ เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะลงทำการแข่งขันเนี่ย คืนนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาตีสองสิบห้าครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจอกับทีมอย่างโปแลนด์นะครับ แล้วก็คู่อื่นเนี่ยแข่งขันกันเวลากี่โมง ในเรื่องของสายนะครับ ทีมชาติไทยของเราถ้าชนะแล้วเนี่ยจะไปเจอใครอะไรแบบนี้นะครับเนเกอร์มีมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ตามข้อมูลทางวิกิพีเดียเลยนะครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มที่ทีมชาติไทยกันก่อนเลยครับ แน่นอนครับคืนนี้เราจะมีการแข่งขันเนี่ยเจอกับทางด้านของ ทีมชาติโปแลนด์นะครับเพื่อนๆเวลาในการแข่งขันเนี่ยเวลาตีสองสิบห้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือคาบเกี่ยวไปวันที่เก้าแหละแต่ว่าเราก็คิดกันง่ายๆก็คือคืนนี้แหละเพื่อนๆตีสองสิบห้าเราจะเจอกับโปแลนด์นะครับซึ่งแน่นอนว่าทีมที่จะเล่นเวลาเดียวกับเราเนี่ยก็จะมีอย่างบราซิลเจอกับเบลเยียมนะครับเยอรมันเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ทางด้านอิตาลีเจอกับอาร์เจนตินาก็จะแข่งเวลาเดียวกันนะครับตีสองสิบห้านะอ่ะทีมชาติไทยของเราก็คงจะต้องทำผลงานให้เต็มที่ในการที่จะเจอกับโปแลนด์นะครับแน่นอนว่าโปแลนด์เนี่ยพวกเขาก็ชนะรวดมาเลยนะผลงานค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ ยู สิบเก้า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับลุ้นเซตไปก่อนนะครับถ้าได้เซตปุ๊บลุ้นถึงการชนะอะไรก็ว่ากันไปแต่ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่หนักมากๆนะครับทีมชาติไทยของเราก็ต้องเน้นนะครับในเรื่องของบอลแรกต้องทำให้ดีถ้าบอลแรกไม่มาเนี่ยลำบากแน่นะครับซึ่งถ้าบอลแรกมาเนี่ยโอ๊กว่าบอลสูตรของเราอ่ะน่าจะทำอะไรโปแลนด์ได้เพราะว่าเขาก็มีแต่เด็กๆอ่ะชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปีอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเล่นบอลสูตรเนี่ยเขาก็จะไม่เคี่ยวกรำเหมือนชุดใหญ่ของโปแลนด์เขา ชุดใหญ่โปแลนด์เนี่ยอาจจะรู้ครับว่าบอลสูตรทีมชาติไทยเล่นแบบไหนเพราะว่าเจอกันบ่อยใน วี เอ็น แอล อะนะแต่พอมาเป็นในชุด ยู สิบเก้า อ่ะโอ๊กว่าเขาไม่ได้แน่นในเรื่องของการอ่านเกมขนาดนั้นขอเราเปิดบอลแรกดีๆแล้วบอลสูตรมาบ่อยๆมาเยอะๆนะครับสลับกับบอลโครงสร้างไปเนี่ยโอ๊กว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยจะทำแต้มได้ก็มีมันอยู่ที่ว่าเราจะทำบอลแรกได้ดีแค่ไหนนะครับเพื่อนๆทีมชาติไทยของเราก็ประมาณนี้นะครับวันที่ วันที่เก้านะครับตามตารางนะครับแต่จริงๆแล้วคิดง่ายๆก็คือคืนนี้ตีสองสิบห้าอ่ะว่ากันไปนะครับก็รอรุ้นรอเชียร์กันได้ส่วนคู่อื่นนะครับก็จะมีอย่างทางฝั่งของบัลแกเรียนะครับเจอเม็กซิโกนะครับก็เวลา สองทุ่มสิบห้า นะครับแล้วก็มีทางด้านของญี่ปุ่นครับเจอกับ ไต้หวันอันนี้เดือดแน่ๆนะครับเรามารอดูกันเลยว่า ใครที่จะระบบแน่นกว่ากันญี่ปุ่นกับไต้หวันนะแล้วก็แคนาดาเจอเปรูนะครับมีเปอร์โตริโก เจอกับทางด้านของตูนิเซียนะครับเวลา สองทุ่มสิบห้า เช่นเดียวกันเนาะอ่ะแล้วก็ สามทุ่มสิบห้า เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่คู่นะครับจีนเจอเซอร์เบียโครเอเชียเจอตุรกีสเปนเจออียิปต์ชิลีเจอโดมินิกันนะครับเพื่อนๆส่วนในเรื่องของทีมชาติไทยสมมุติถ้าชนะจะเข้าไปเจอใครอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่าแพ้แล้วจะไปเจอใครอะไรแบบนี้นะครับก็โอ๊กเอาตารางอิงมาจากวิกิพีเดียนะเพื่อนๆนะโอ๊กอิงมาจากวิกิพีเดียนะครับซึ่งก็ตารางเนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้เพื่อนๆนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราเนี่ย ชนะก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่าง ไต้หวันหรือญี่ปุ่น หรือถ้าแพ้เนี่ยเราก็จะไปเจอผู้แพ้ระหว่างไต้หวันหรือญี่ปุ่นเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหนีไม่พ้นแน่ๆไม่ว่าจะไต้หวันหรือญี่ปุ่นเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอแน่ๆนะครับในเกมหน้าถ้าสมมุติเราชนะโปแลนด์เราก็จะไปเจอผู้ชนะญี่ปุ่นหรือไม่ก็ไต้หวันนะเนาะแต่ถ้าแพ้ปุ๊บก็จะไปเจอผู้แพ้ของคู่ญี่ปุ่นกับไต้หวันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในในคู่ต่อไปนะครับในเกมถัดไปทีมชาติไทยของเราเนี่ยวันที่สิบเอ็ดนะตามตารางที่เขาลงนะเพื่อนๆนะแต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องของของของเวลาอะไรแบบนี้มันเดี๋ยวมามาอัปเดตให้อีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราอิงตามวิกิพีเดียเนาะ ก็เราเจอแน่ๆในเกมถัดไปไม่ว่าญี่ปุ่นหรือไต้หวันต้องเจอกับเราสักหนึ่งทีมนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับตามตารางดูกันง่ายๆนะครับซึ่งสายเราเนี่ยก็ตามวิกิพีเดียเราจะอยู่สายล่างนะก็จะมีคู่แข่งที่แข็งๆในอิตาลีนะครับ อเมริกาโอ้โหแข็งโป๊กเลยเพื่อนสายข้างล่างนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเพื่อนๆแต่ว่า แมตช์เนี้ยเจอโปแลนด์คืนนี้ใช่ปะแมตช์ต่อไปเนี่ยคุณเจอแน่ๆไม่ไต้หวันก็ญี่ปุ่นน่าจะเป็นเกมที่สนุกสนานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเอ้าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆกับทางด้านของข้อมูลที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับในเวลาตีสองสิบห้าว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนจะเป็นอย่างไรกันบ้างร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันครับโอ้เชื่อว่าน้องๆเต็มที่แน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ